ZTV.
บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดขับเคลื่อนและพัฒนาวงการกีฬาแบดมินตันไทย ร่วมสนับสนุนการแข่งขันแบดมินตันระดับนานาชาติ รายการ Princess Sirivannavari Thailand Masters 2026 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พร้อมเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 250,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 8,500,000 บาท การแข่งขันรายการนี้นับเป็นหนึ่งในทัวร์นาเมนต์สำคัญของปฏิทินแบดมินตันโลก ในระดับ World Tour Super 300 ที่นักกีฬาระดับแนวหน้าจากนานาชาติ ให้ความสนใจเข้าร่วมเพื่อสะสมคะแนนอันดับโลก พร้อมทั้งเป็นเวทีสำคัญ ในการยกระดับนักกีฬาไทย สู่เวทีสากล และขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงกีฬาตามนโยบายของรัฐบาลแฟนๆ แบดมินตันจะได้มีโอกาสร่วมชมและส่งเสียงเชียร์ทัพนักตบลูกขนไก่ไทยแบบติดขอบสนาม โดยดาวดังนักกีฬาไทยลงสนามครบครัน นำโดยวิวกุลวุฒิวิทิตสาร เมรัชนกอินทนนท์พร้อมนักแบดมินตันชั้นนำของโลกเข้าร่วมการแข่งขัน toyota มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนและพัฒนาวงการกีฬาแบดมินตันไทยให้ประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่อง โดยเชื่อมั่นว่าจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่นักกีฬาไทยจะได้แสดงศักยภาพ สร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยม สร้างความสนุกเร้าใจและความสุขให้กับแฟนกีฬาแบดมินตันไทย อีกทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทย ให้หันมาสนใจเล่นกีฬาแบดมินตันให้มากยิ่งขึ้น ร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้นักตบขนไก่ไทย ระหว่างวันที่ 27 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์ ณ อาคารนิมิบุตร สนามกีฬาแห่งชาติห้ามพลาดนะคะ